พาชมบรรยากาศค่ะเพื่อนๆทุกคน ฝนตกอีกแล้วค่ะ บ้านยายสังมื้อนี้ตกเบิดมื้อเบิดเว็นค่ะทุกคน พุ้นล่ะค่ะ ทางใดก็ดีค่ะ <laughs> ยายสังอยู่เทิงออฟฟิศค่ะมื้อนี้ ว้าย เบิ่งเด้อค่ะเด้อ บรรยากาศค่ะ ฝนตกค่ะ ฝนตก มองไปทางใดก็ดีค่ะ ตกอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น เฮ็ดได้ ยายสังสิได้ไปเก็บยางมื้อนี้เนาะ น้ำก็ท่วมหนทางล่ะค่ะ เห็นบ่คะ ทางหน้าบ้านยายสังก็ดีค่ะ พิลึกค่ะ เบิ่งเทิงออฟฟิศก็ดีค่ะ เต็มหนึ่งค่ะ น้ำก็ดีโพดเสีย ท่วมไปทั่วทีป พุ้นนะคะ โอ้ย พิลึกปึกหนาเนาะค่ะเนาะ ฝนก็ฝนแท้ๆค่ะทุกคน นะคะ ฝนตกแฮงขนาดค่ะ ยายสังก็ได้มาคอยเบิ่งวิวสวยๆเทิงๆนี่ล่ะค่ะ ยามมันตกมาก็ โอ้ย บรรยากาศค่ะ สดชื่นแจ่มใสเนาะค่ะ แต่ทางเดินทางที่สิไปฮั้วไปสวนนี่ดอก เฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเนาะ สิไปได้มื้อนี้ อ้า ฝน เดี๋ยวเบิ่งเทิงฟ้าก็ดีค่ะ มืดคัวนัวอยู่ เฮ็ดได้สิไปได้เนาะมื้อนี้เนาะ ยายสังก็ได้แต่จ่มนี่แหละเนาะค่ะ พุ้นล่ะค่ะ ทางนี้ก็ดีค่ะ บ่เซาง่ายดอกเนาะค่ะเนาะทุกคน อ้า น้ำก็โฮ่งแท้ค่ะ อันนี้ก็ดีพุ้นนะคะ ตกมายามใดก็โฮ่งยามนั้น อันนี้ก็ดีค่ะ บ่ได้มีไผขึ้นมาอยู่ดอกค่ะ ทางเทิงนี่ก็ดี ยายสังก็เอาเป็นวิวสวยๆมาชมเล่นบรรยากาศทางเทิงนี่แหละเนาะค่ะ <laughs> เอาค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละค่ะ พาชมบรรยากาศช่วงฝนตกนะคะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันนะคะเพื่อนๆทุกคน บ๊ายบาย